หลังจากที่ได้มีกระแสข่าวลือต่างๆมากมายที่ได้แพร่สะพัดอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียอยู่ในขณะนี้จนทำให้ประชาชนชาวไทยหลายฝ่ายนั้นรู้สึกไม่สบายใจอีกทั้งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทำให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งประเทศไทยนั้นต้องเผชิญกับวิกฤตข่าวลืออย่างหนักและในวันนี้ข้าพเจ้าก็ได้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสิบความลับ เรื่องราวชีวิตรักส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาโดยเราจะย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ที่กำลังเบ่งบานของทั้งสองพระองค์ตั้งแต่เริ่มต้นดังนี้ ความลับที่หนึ่งย้อนกลับไปเมื่อวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวออกกรณียกิจเที่ยวบินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เพื่อการทำงานการกุศลโดยในเที่ยวบินนี้ยังได้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมไปถึงพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ซึ่งกำลังเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเฝ้าติดตามไปด้วยและในขณะเดียวกันในวันนั้นก็ได้มีสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาหรือคุณนุ้ยหญิงสาวจากหาดใหญ่เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินในวันนั้นด้วยและทั้งสองพระองค์ก็ได้พบรักกันบนเที่ยวบินแห่งนี้และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ตกหลุมรักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาในทันทีและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความรักอันแสนหวานของทั้งสองพระองค์ ความลับที่สองสิ่งที่เป็นความทรงจำและ Memory of Love ของทั้งสองพระองค์ก็คือเครื่องบินซึ่งเป็นกิจกรรมที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและเครื่องบินลำนี้เองก็คือสิ่งแทนใจของทั้งสองพระองค์เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด เครื่อง เอช เอส ที ดี เค โดยถ้าเราจะสังเกตไปที่แผงควบคุมเครื่องบินจะเห็นเลขที่ เอช เอส ที ดี เค แปะอยู่และทั้งหมดนี้เป็นคำอธิบายได้ว่าทำไมพระองค์ท่านถึงได้นำเครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด ลำนี้เอาไว้ในสวนส่วนพระองค์เพื่อความเป็นผู้นำที่โรแมนติกโดยความคิดถึงและระลึกถึงการพบกันในครั้งแรกของทั้งสองพระองค์และเครื่องบินลำนี้จึงเป็น Memory of Love ของทั้งสองพระองค์ ความลับที่สามในขณะนี้ทั้งสองพระองค์มีความสัมพันธ์กันมาถึงสิบสี่ปีแล้วโดยที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองพระองค์ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศเยอรมนี โดยก่อนพิธีราชาภิเษกอย่างเป็นทางการของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระองค์ท่านได้ตัดสินใจย้ายไปประทับอยู่ที่บาวาเรียโดยมีสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาได้ประทับอยู่ด้วยนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาซึ่งเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมาอย่างยาวนานโดยที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประทับอยู่ที่โรงแรมเคมปินสกี้สนามบินมิวนิก โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาและสุนัขพุดเดิ้ลสีขาวคุณฟูฟูซึ่งเป็นที่รักยิ่งของทั้งสองพระองค์โดยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เช่าชั้นเพนท์เฮาส์ทั้งหมดของปีกหนึ่งในสองปีกของอาคารโรงแรมแห่งนั้นอย่างถาวร ความลับที่สี่และความสัมพันธ์ของทั้งสองพระองค์นั้นก็ได้เริ่มถูกเผยแพร่ในสื่อหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของเยอรมันในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยได้มีการตีพิมพ์ภาพถ่ายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาได้ไปเที่ยวงาน festival ที่เฟรสซิงซึ่งใกล้กับสนามบินมิวนิกโดยมีบอดี้การ์ดในรูปซึ่งเป็นน้องชายของท่านศรีรัศมิ์สุวดีอยู่ในเฟรมในขณะนั้นด้วยมาต่อกันที่ความลับที่ห้าที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้หรืออาจจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าการเป็นพระมเหสีของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นจะต้องยอมรับการคาดหวังถึงขนบธรรมเนียมประเพณีแบบไทยโบราณให้ได้ซึ่งนั่นก็คือการมีภรรยาหลายคนหรือมีสนมเพิ่มขึ้นซึ่งเป็นการแบ่งเบาพระราชกรณียกิจต่างๆในราชสำนักไทยอีกด้วยโดยการมีท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเข้ามาช่วยงานในราชสำนักอีกหนึ่งคนความลับที่ห้าหลังจากพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้ขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการเป็นรัชกาลที่สิบแห่งประเทศไทยอย่างสมบูรณ์แบบและเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมทรงสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาขึ้นเป็นพระบรมราชินีแห่งประเทศไทยอย่างสมบูรณ์แบบและทราบหรือไม่ว่าสมเด็จพระบรมราชินีและสมเด็จพระบรมราชินีนาถนั้นต่างกันอย่างไรในตำแหน่งสมเด็จพระบรมราชินีนาถในประเทศไทยนั้นมีอยู่สองพระองค์คือหนึ่งสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ห้าและสองสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าโดยคำว่านาถนั้นแปลว่าที่พึ่งหรือผู้ที่เป็นที่พึ่งดังนั้นสมเด็จพระบรมราชินีนาถจึงแปลว่าพระราชินีผู้เป็นที่พึ่งกล่าวคือตำแหน่งสมเด็จพระบรมราชินีนาถนั้นคือพระราชินีที่ได้รับการโปรดเกล้าจากพระราชาให้ปกครองประเทศหรือเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์โดยมีสิทธิอำนาจและพระสถานะเทียบเท่าพระมหากษัตริย์ในช่วงเวลาหนึ่งสำหรับตำแหน่งสมเด็จพระบรมราชินีนั้นคือตำแหน่งพระอัครมเหสีแต่ยังไม่เคยดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดินแทนพระราชาความลับที่หกหลังจากพิธีอภิเษกสมรสทั้งสองพระองค์ได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศเยอรมนีโดยที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานั้นได้แยกออกไปใช้ชีวิตส่วนพระองค์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ณเมืองแองเกิลเบิร์กและพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงไปประทับที่นั่นเป็นครั้งคราวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาทรงประทับอยู่ในแองเกิลเบิร์กกับข้าราชองครักษ์ประมาณหกสิบคนและพระองค์ท่านนั้นก็ทำตัวติดดินมากซึ่งเรื่องนี้เองบอกได้เลยว่าใครๆก็จะต้องตกหลุมรักสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ณ เมืองแองเคิลเบิร์ก ใช้เวลาขับรถไปทางตะวันตกเฉียงใต้เพียงสี่ชั่วโมงครึ่ง ผ่านภูเขาจากกามิชพาเทนเคียเชิญ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มักจะขับเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด จากมิวนิกไปยังซูริกอยู่เป็นประจำ โดยใช้เวลาในการบินประมาณหนึ่งชั่วโมง และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานั้น ทรงประทับอยู่ที่โฮเทลวัลเดก ที่ตั้งอยู่ในเมืองแองเคิลเบิร์ก ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และตั้งอยู่ข้างทะเลสาบเล็กๆที่ด้านบนสุดของหุบเขาอัลไพน์ ซึ่งอยู่เหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน เมตร และล้อมรอบด้วยภูเขาที่สูงตระหง่าน และเป็นสถานที่ที่สวยงาม และน่าทึ่งสุดโรแมนติก โดยที่ก่อนพิธีอภิเษกสมรส สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาก็เคยทรงประทับอยู่ณเมืองแห่งนี้อยู่แล้ว และทุกคนในแองเคิลเบิร์กก็รู้จักพระองค์ท่านกันเป็นอย่างดี ความลับที่เจ็ด ชื่อเมืองแองเคิลเบิร์กนั้นเป็นภาษาสวิส ซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษยังมีความหมายสุดโรแมนติกว่า Angel Mountain หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าภูเขาแห่งนางฟ้า ซึ่งมีความหมายอย่างลึกซึ้งว่า พระองค์ท่านทรงเปรียบสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา เสมือนนางฟ้าและยอดดวงใจของพระองค์ท่านเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นความลับที่น้อยคนนักอาจจะยังไม่รู้ และสถานที่แห่งนี้มีความหมายที่พิเศษสุดจริงๆความลับที่แปด ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้นมีความหมายและความทรงจำอันมีค่า ต่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์ท่านและครอบครัวได้ทรงประทับอยู่ที่นี่ บนชายฝั่งทะเลสาบเจนีวา ในเมืองโลซาน พระราชสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และพระองค์ท่านก็มักจะใช้เวลาช่วงคริสต์มาส เมื่อครั้นทรงพระเยาว์บนเทือกเขาแอลป์อยู่บ่อยครั้งกับครอบครัว พร้อมกับความทรงจำอันแสนประทับใจเกี่ยวกับการประทับที่ชายฝั่งทะเลสาบเจนีวา กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระพันปีหลวงอีกด้วย ความลับที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระองค์ท่านนั้นเคยเป็นทั้งแอร์โฮสเตสและบอดี้การ์ด ซึ่งหมายถึงข้าราชองครักษ์ทหารหญิง ซึ่งคอยดูแลพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมาอย่างใกล้ชิดและในที่สุดอาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของพระองค์ท่านนั้นก็ต้องสิ้นสุดลง และพระองค์ท่านได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสมเด็จพระราชินีแห่งประเทศไทย โดยเหตุผลที่พระองค์ท่านได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนี้ ไม่ใช่เพียงเพราะความรักที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างเดียว แต่ยังผนวกไปด้วยความติดดิน ความรู้ความเชี่ยวชาญความสามารถที่รอบด้าน ความเงียบขรึมที่ดูใจเย็น และความถ่อมพระองค์นั่นเอง จึงทำให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงไว้วางพระทัย และทรงเลือกสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา เป็นพระบรมราชินีแห่งประเทศไทย ความลับที่สิบ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดสุนัขเป็นอย่างมาก อีกทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาก็ด้วยเช่นเดียวกัน โดยความที่มีพระรสนิยมที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน โดยสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานั้นจะมีสุนัขทรงเลี้ยงคุณวินเทอร์เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เลยทำให้ความรักของทั้งสองพระองค์นั้นสมบูรณ์แบบ และเป็นความรักแบบเรียบง่าย ซึ่งทั้งสองพระองค์นั้นทรงมีความเข้าใจซึ่งกันและกันความรักในการบินและสุนัขตัวโปรดนั้น เป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดปราน โดยผู้คนในบาวาเรียนั้นจะทราบกันเป็นอย่างดีว่า ชีวิตส่วนใหญ่ของพระองค์ท่านนั้นจะหมดไปนับหลายสิบชั่วโมงกับการบินเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด หลัง